สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีอุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นเครื่องปลูกมันสำปะหลังนะคะ ซี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะคะ ตาช้างค่ะ ตัวนี้มาพร้อมถังปุ๋ยด้วยนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เหมือนได้ของใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ สภาพดีมากนะคะ ใส่รถไถรุ่นนะคะ แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ นะคะ เอ็ม ยู ห้าห้า นะคะ แล้วก็รุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกมันนะคะ ตัวนี้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น สภาพใหม่นะคะ ใช้งานน้อยค่ะ เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ ซี พี หนึ่งร้อย นะคะ ตาช้างเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นคูโบต้า แอล สามสิบ แอล สามสิบสอง แอล สามสิบหก นะคะ แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ แอล ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ ใหม่ๆ สวยๆเลยค่ะ ใครหาอยู่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เครื่องปลูกมันสำปะหลังนะคะ พร้อมถังปุ๋ยนะคะ พิเศษเลยนะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ